สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเชื้อเห็ดระโงกนะคะ เห็ดปลวกแล้วก็เห็ดไข่ที่เราได้ทำการหมักรวมกันไว้ค่ะ คืนที่สองนะคะ ที่เราทำการหมัก เส้นใยสปอร์ น่าจะเดินได้ดีค่ะ ตามสูตรที่เราทราบนะคะ น่าจะหมักทิ้งไว้ประมาณสัก เจ็ด เจ็ดคืนนะคะ เจ็ดวัน เจ็ดถึงสิบวันถึงจะนำเชื้อไปผสมน้ำแล้วก็เอาไปราด รดต้นยางนาที่เราปลูกไว้แล้ว นี่แค่วันที่สองนะคะ เชื้อเขาก็เริ่มเดินเริ่มสวยแล้ว น่าจะได้ผลในระดับหนึ่งเนาะตามสูตร เราเพิ่งหัดทำครั้งแรกค่ะ แล้วก็ยังไม่มั่นใจไม่ได้การันตีในคุณภาพ แต่เราก็พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรา ศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติ แล้วก็จะนำไปทดลองนะคะ แต่การปลูกเห็ดกับต้นยางนา กับต้นไม้อื่นๆต้องใช้เวลา ใช้ปัจจัยประกอบหลายๆด้าน ไม่ใช่จะสำเร็จในวันเดียวนะคะ ต้องรอลุ้น รอชม รอติดตามกันต่อไป ที่เราได้ทดลองหมักไว้นะคะ จะมีอยู่สองถังค่ะ ก็จะมีอีกถังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองมาเปิดชมกันดูนะคะ โอเคค่ะ ก็จะลักษณะเดียวกันค่ะ เชื้อราเขากำลังเดินค่ะ ค่ะ ดูความงามของเขาเชื้อราที่เราเห็นนี่ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เท่าที่เราได้ศึกษามา เขาจะเรียกว่าเชื้อไมคอไรซานะคะ ที่เกิดกับเห็ดประเภท เห็ดระโงก เห็ดไคเห็ด อะไรคะ เห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดดินที่เราเรียกกัน ก็จะมีเชื้อราประเภทนี้ค่ะ สวยงามค่ะ รอลุ้นรอติดตามกันนะคะ ค่ะ ดูอีกถัง ที่เราได้ไปศึกษาหาข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเชื้อราประเภทนี้นะคะ เชื้อไมคอไรซานี่ เขาจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ ไม่เหมือนกับเห็ดฟาง เห็ดอะไรต่างๆที่เขาสามารถจะเกิดขึ้นได้ ถ้ามีอุณหภูมิแล้วก็อากาศที่เหมาะสม เชื้อราประเภทนี้เขาต้องไปเกาะตัวฝังตัวกับพวกรากไม้นะคะ เขาถึงจะเจริญเติบโตได้ ไม้ตระกูลวงยางต่างๆที่เราทราบดีนะคะ เขาถึงจะเจริญเติบโตแล้วก็ผลิต เชื้อราขึ้นมาให้เราอีกประเภทของดอกเห็ดขึ้นมาให้เราได้ ชื่นชม เขาต้องไปอาศัยรากของต้นไม้ไปดูแลรากของต้นไม้ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของรากไม้ นะคะ ช่วยในการเจริญเติบโตของต้นไม้และยังช่วยผลิตเห็ดออกมาให้เราได้รับประทานด้วย นี่คือข้อดีของเชื้อราประเภทไมโครไรซานะคะ ค่ะ ถามว่าถ้าเรานำเชื้อรา นำดอกสดของเห็ดไป ขยี้แล้วก็นำไปฝังไว้บนโคนต้นไม้เลยได้ไหม อ่า เท่าที่เราได้ศึกษาหาข้อมูลนะคะจากผู้รู้ทางด้านงานวิจัยต่างๆสามารถทำได้ค่ะ แต่ถ้าเรานำมา ผสมมาเลี้ยงมาเพาะเชื้อเขาให้ตัวเชื้อราเขาเติบโตแล้วกระจายออกมา มหาศาลไม่สามารถจะนับจำนวนได้จะยิ่งดีกว่าค่ะเพราะเราจะมีปริมาณของตัวเชื้อรา ของไมโครไลซ่านี่ เยอะเพิ่มมากขึ้นนะคะเราก็สามารถนำเขาไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ผ่านไปแล้วสองวันสองคืนต่อไปก่อนที่เราจะนำไปปลูก อพอครบกำหนดเจ็ดวันแล้วเชื้อราเขาจะเกิด ปรากฏการณ์เกิดปฏิกิริยาเพิ่มเติมอย่างไรติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ